รู้สึกว่าการเข้าร่วมกิจกรรมค่ายในครั้งนี้นะคะ เราจะไม่ได้เพียงองค์ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์อย่างเดียว แต่หนูรู้สึกว่าเราจะได้ทักษะการ อยู่ร่วมกับผู้อื่น หรือแม้กระทั่งทักษะการเข้าสังคมค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ ความคาดหวังและเหตุผลในการเข้าร่วมกิจกรรม NYC ครั้งที่ 19 นะคะ
ค่ะ โอเค
ก่อนอื่นเลยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ๋มอิ่มนะคะ นางสาวสุพิชาหาดอาจค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนสุราวิทยาคารค่ะ
รู้จักกิจกรรมนี้ได้ยังไงเหรอคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะหนูก็ขออนุญาตพูดเลยว่าหนูรู้จักกิจกรรมนี้ได้ยังไง ก็คือตอนแรกนะคะมีคุณครูที่อยู่ภายในชมรมดาราศาสตร์ภายในโรงเรียน เป็นคนแนะนำแล้วก็ประชาสัมพันธ์กิจกรรมนี้ค่ะ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรม NYC ครั้งที่ 18 เมื่อปีที่แล้ว มาแชร์ประสบการณ์ที่อยู่ภายในค่าย ซึ่งหนูก็รู้สึกประทับใจ แล้วก็ทำให้หนูอยากเข้าร่วมกิจกรรมค่ายภายในปีนี้ค่ะ
ทำไมถึงเลือกถ่ายคลิปวิดีโอในการสมัครกิจกรรมนี้เหรอคะ
ค่ะก็การทำคลิปวิดีโอนะคะ เป็นสิ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูถนัดแล้วก็ทำได้ดีมากที่สุด และหนูก็อยากให้ท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะ ได้เห็นตัวตนของหนูผ่านการทำคลิปวิดีโอค่ะ และนอกจากนี้นะคะ หนูก็รู้สึกว่าถ้าหากหนูสามารถผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมค่าย NYC ครั้งที่ 19 ครั้งนี้ได้ หนูก็หวังว่าคลิปวิดีโอของหนูนะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่น ๆ ที่สนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมค่ายในปีต่อๆไปได้ค่ะ
ความคาดหวังเหรอคะ
ค่ะก็เมื่อเราพูดถึงหัวข้อของความคาดหวังแล้วนะคะ ความคาดหวังแรกที่หนูอยากได้รับเลยก็คือ ความรู้และประสบการณ์ทางด้านดาราศาสตร์ค่ะไม่ว่าจะเป็นการได้ลองใช้อุปกรณ์ทางด้านดาราศาสตร์ หรือจะเป็นองค์ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์ใหม่ๆที่หนูยังไม่ทราบ ซึ่งหนูคิดว่าถ้าหากหนูได้รับความรู้ตรงนี้นะคะ หนูก็จะนำความรู้ที่ได้นำไปเผยแพร่และจัดกิจกรรมทางด้านดาราศาสตร์ ตลอดจนหนูสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดทำให้เกิดเป็นอาชีพภายในอนาคตได้ค่ะ และลำดับที่2นะคะ ก็คือหนูอยากไปสัมผัสบรรยากาศ การดูดาวในช่วงฤดูหนาวที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ และการจัดกิจกรรมค่าย NYC ครั้งที่ 19 นี้นะคะ อยู่ในความดูแลของ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งหนูคิดว่าสถาบันวิจัยเนี่ยน่าจะมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจเช่นกันค่ะ และหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอยากที่จะ ทำกิจกรรมแล้วก็หาองค์ความรู้ใหม่ๆเนี่ยกับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์นะคะ ซึ่งหนูก็คิดว่าการเข้าร่วมค่าย NYC ครั้งที่ 19 ในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์หนูมากๆค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องของมิตรภาพค่ะ หนูรู้สึกว่าการที่ ทางค่ายนะคะได้มีการเปิดรับสมัครการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ทั่วประเทศ ซึ่งหนูคิดว่าน่าจะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนจำนวน 120 คนเนี่ยมาต่างจากต่างวัฒนธรรมต่างภูมิภาค ซึ่งหนูคิดว่าเป็นผลดีมากๆ ที่คน 120 คนเนี่ยมีความชอบและความสนใจในเรื่องเดียวกันมาอยู่ร่วมกันค่ะ และหนูก็หวังว่านะคะว่าถ้าหากหนูติดค่าย NYC ครั้งที่ 19 นี้ หนูก็อาจจะมีเพื่อนๆพี่น้องๆที่อยู่ในค่ายเนี่ยไปทำกิจกรรมดาราศาสตร์ร่วมกันค่ะ
สุดท้ายคือเหตุผลค่ะ
ค่ะก็เหตุผลที่หนูอยากเข้าร่วมกิจกรรม NYC ครั้งที่ 19 นี้นะคะ เหตุผลแรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของความรู้และประสบการณ์ค่ะ หนูรู้สึกว่าการเข้าร่วมค่ายกิจกรรมนะคะสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยนำไปพัฒนาองค์ความรู้ให้กับตนเอง และสามารถนำไปเผยแพร่ให้กับสมาชิกดาราศาสตร์ภายในโรงเรียนหรือบุคคลอื่น ๆ ค่ะ รวมทั้งหนูสามารถไปจัดกิจกรรมดาราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นดาราศาสตร์ภายในโรงเรียน ดาราศาสตร์สู่ชุมชนค่ะ ตลอดจนนะคะ หนูสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปต่อยอดทำให้เกิดเป็นอาชีพภายในอนาคตได้ค่ะ แล้วก็ลำดับที่2นะคะ หนูก็จะมาพูดถึงเรื่องการหาคำตอบให้กับตัวเองค่ะ ตอนนี้นะคะอย่างที่ ท่านคณะกรรมการทราบเนาะค่ะ ก็คือหนูอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ยังไม่รู้ความต้องการของตัวเองมากเพียงใด แต่หนูก็รู้สึกว่าการเข้าร่วมค่ายในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการให้คำตอบหนูได้ดี แล้วก็ชัดเจนมากที่สุดค่ะว่า หนูมีความชอบทางด้านดาราศาสตร์มากน้อยเพียงใด หนูมีองค์ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์ เรื่องอะไรที่เรายังไม่ทราบบ้าง อันนี้ก็หนูรู้สึกว่าการเข้าร่วมค่ายกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์หนูมากที่สุดค่ะ และลำดับที่ 3 นะคะ สุดท้ายเลยก็คือจะเป็นประสบการณ์ภายในชีวิตค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าการที่เราได้อยู่ร่วมกับคนจำนวน 120 คนทำกิจกรรมร่วมกันตลอดจนจบค่ายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆ และหนูก็รู้สึกว่าการเข้าร่วมกิจกรรมค่ายในครั้งนี้นะคะ เราจะไม่ได้เพียงองค์ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์อย่างเดียว แต่หนูรู้สึกว่าเราจะได้ทักษะการ อยู่ร่วมกับผู้อื่น หรือแม้กระทั่งทักษะการเข้าสังคมค่ะ ซึ่งก็จบไปแล้วนะคะกับหัวข้อของความคาดหวังและก็เหตุผลของการเข้าร่วมกิจกรรม NYC ครั้งที่ 19 นี้นะคะ แล้วก็อยากให้ท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ พิจารณารับหนูเข้าร่วมกิจกรรมค่าย NYC ครั้งที่ 19 นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ